สวัสดีครับลุงยูรมาแล้วครับผมวันนี้มาอัปเดต เลี้ยงปลาดุกอารมณ์ดีนะครับลุงยูร 0.4 ขอร้องนะครับก็วันนี้ก็จะมีเทคนิคดีๆอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะมานำเสนอนะครับผม ตอนนี้ก็คือปลาดุกตอนนี้ก็ตัวโตขึ้นประมาณ ใหญ่กว่านิ้วโป้งมือแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องหาของเล่นใหม่เพราะเด็กมันซนก็ต้องหาของเล่นใหม่ๆมาให้เขาเล่นนะครับการใส่จอกแหนหรือว่าผักตบชวานะครับก็จะทำให้บ่อปลาเรามีสีสันมากขึ้นเด็กๆเขาก็จะเล่นสนุกสนานนะครับแล้วก็จะอารมณ์ดีนะครับกินอาหารได้เยอะนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งครับแต่ ตอนแรกๆนะครับปลาดุกยังตัวไม่โตมากก็อย่าใส่เยอะนะครับให้ใส่ห่างๆไว้เพื่อที่จะให้เขาได้รู้ว่ามีอะไรปกปิดผิวหน้าน้ำไว้แล้วก็ให้เขารู้สึกปลอดภัยนะครับก็จะเล่นกับ แล้วก็ผักตบชวาก็จะช่วยฟอกน้ำของเราไม่ให้เน่าเสียเร็วด้วยครับผม อันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่ลุงยูร 0.4 นำมาเสนอครับ ฝากติดตามด้วยนะครับมีใจก็ตามมาลุงยูร 0.4 ขอร้องนะครับผม